สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องสมดุลเคมีในชีวิตประจำวัน เวลาเราเข้าไปในถ้ำแล้วเห็นหินงอกหินย้อยสวยๆ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมมันถึงก่อตัวขึ้นมาได้ จริงๆแล้วความลับอยู่ที่สมดุลเคมี ระหว่างคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ และแคลเซียมคาร์บอเนต วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสมดุลเคมีผ่านตัวอย่างธรรมชาติกันครับ
หินงอกหินย้อยเกิดจากน้ำฝนที่รวมตัวกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และมีสภาพเป็นกรดคาร์บอเนตเจือจาง ไหลซึมผ่านรอยแตกของหินปูนเข้าไปในถ้ำ โดยละลายหินปูนและเกิดเป็นสารใหม่คือสารละลายแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต และกระบวนการต่อไปนี้ใช้เวลานานแสนนานสารละลายนี้จะไหลลงไปตามเพดานถ้ำและหยดลงบนพื้น เมื่อน้ำระเหยออกไปแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตก็จะกลับเป็นหินปูนสะสมอยู่บนพื้น เรียกว่าหินงอก ส่วนสารละลายแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตที่ไหลลงมาตามเพดานถ้ำเกิดจากการระหาเกิดจากการระเหยของน้ำจนหมดก่อนหยดลงสู่พื้น หินปูนที่เกิดจะค้างอยู่บนที่เพดานถ้ำสะสมกันจนเป็นหินย้อย กระบวนการดังกล่าวเขียนเป็นสมการได้ดังนี้ ปฏิกิริยา ปฏิกิริยาไปข้างหน้า จะแสดงถึงการระเหยของคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศทำให้น้ำมีสภาพเป็นกรดและไปละลายแคลเซียมคาร์บอเนตจากแหล่งหินปูนได้ และเมื่อสารละลายไหลไปตามผนังถ้ำหรือหยดลงบนพื้นถ้ำจะเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับส่งผลให้แคลเซียมคาร์บอเนตตกผลึกแยกออกมา เกิดเป็นหินงอกหินย้อย และนี่ก็เป็นหนึ่งในสมดุลเคมีที่เราพบในธรรมชาตินั่นเอง
ความรู้เรื่องสมดุลเคมีไม่ได้อยู่ในแค่ตำรา แต่ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติ รักษาสิ่งแวดล้อม และสร้างประโยชน์ในอุตสาหกรรมได้ สมดุลเคมีเท่ากับสมดุลชีวิต ขอบคุณครับ